ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า นักบุญเปาโลรู้สึกจะโชคดีเสมอที่จะ มีเพื่อนร่วมงาน จะพบ ที่ไหนท่านก็ ถือโอกาสได้ รับเขาเหล่านั้นมาเป็นเพื่อนร่วมงานทันที ในช่วงนี้ก็จะได้บอกว่าในช่วงเวลานั้นชาวยิวคนหนึ่งชื่ออปอลโล ชาวเมืองอเล็กซานเดรียมาที่เมืองเอเฟซัสเขารอบรู้พระคัมภีร์มีวาทศิลป์ได้รับการสั่งสอนเรื่องวิถีทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า มีจิตใจกระตือรือร้นมากในการพูด และสอนเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าอย่างถูกต้อง แต่รู้จักเพียงพิธีล้างของท่านจอห์นเท่านั้น ฉะนั้นท่านจึงได้รับองค์พระจิตเจ้าและเมื่อรับองค์พระจิตเจ้าแล้วยิ่งมีความเข้มข้นเข้มแข็ง ทำให้งานของพระศาสนาจักร ได้ขยายออกไป นะครับ มีเด็กคนหนึ่ง ได้เขียนเรื่องของ คอมมิวนิสต์ในสมัยโบราณ ที่ เขาถูก ไล่ออกจากประเทศ รัสเซีย แล้วก็ ยายของเขาอยู่ที่รัสเซียนั้นน่ะ การติดต่อระหว่าง ยายกับหลานเนี่ยก็ต้องใช้จดหมาย และในการเขียนจดหมายแต่ละครั้งเนี่ย เขา ไม่สบายใจ ที่รับจดหมายแต่ละครั้งแล้วก็มีแต่ตัวเลขอยู่ข้างในนั้น อยู่มาตั้งเกือบปีเขาถึงรู้ว่า ยายเขานั้นน่ะเป็นคริสตชนที่กระตือรือร้นอ่านพระคัมภีร์จนท่องพระคัมภีร์ขึ้นใจ และเพื่อจะหลีกเลี่ยงไม่ให้ หัวหน้าคอมมิวนิสต์เนี่ยจับจดหมายได้และลงโทษคุณยายให้มากกว่าเดิมเนี่ย เขาก็ต้อง ส่งสารที่เป็นตัวเลขที่เป็นโค้ด ให้หลานเขาได้อ่าน นะครับ แล้วก็ทุกครั้งจดหมายฉบับนั้นก็ถูกส่งไปโดยที่ไม่ได้ระแวงเลยว่า ข้างในนั้นที่เป็นโค้ดแปลว่าอะไร ฉะนั้นก็ หลานคนนี้เมื่อรับทราบแล้ว เรื่องราวว่าจะต้องเปิดพระคัมภีร์บทที่เท่านั้นโดยใครแล้วก็บทที่เท่านั้นข้อที่เท่านั้นนั่นเขาก็ติดตามมาตลอดทำให้คุณยายและหลานเนี่ย ได้พูดสิ่งเดียวกันก็คือพระวาจาของพระเป็นเจ้า ทำให้ หลานก็ได้รับ พระพรของพระเป็นเจ้าผ่านทางยาย นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอปอลโลเนี่ย ซึ่ง ได้ทำหน้าที่ของเขาทั้งๆที่ไม่ได้ร่วมกลุ่มมาแต่แรกเนี่ย ตอนหลังมาก็ได้ทำงานนะครับจนบุญเปาโลก็เลยบอกว่านี่ พวกเราอย่าไปแยกกันระหว่างกลุ่มของอปอลโลและกลุ่มของเปาโลนะเพราะทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าการทำงานนั้น จะเป็นการรดน้ำปลูกหรือจะรดน้ำเนี่ยไม่สำคัญสำคัญคือองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้จัด นั่นแหละความจองหองก็เลยจะลดน้อยถอยลง นะครับ ส่วนในพระคัมภีร์ พระวรสารนั้น พวกเราก็จะได้ยินเรื่องของ องค์พระเยซูเจ้าตรัสกับศิษย์ว่า เราบอกความจริง แก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านจะขอสิ่งใดจากพระบิดาพระองค์จะประทานให้แก่ท่านในนามของเรา และพระองค์ยังบอกอีกว่าจนถึงเวลานี้ท่านยังไม่ได้ขออะไรในนามของเราเลยจงขอเถิดและท่านจะได้รับ การที่พระเยซูเจ้าจะต้องพูดอย่างนี้อีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย เพื่อสร้างความมั่นใจ ว่า ใครที่ขอในพระนามของพระองค์นั้นไม่เสียเปล่า คนที่สวดภาวนาในพระนามของพระเป็นเจ้า จะเป็นพระสงฆ์จะเป็นนักบวชจะเป็นคริสตชน ไม่เสียเปล่า ถ้าหากเราสวดในพระนามของพระองค์ ทุกวันนี้โลกอยู่ได้ก็เพราะคำภาวนาของพวกเราเนี่ยแหละครับ จำได้ว่า เมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเวลาที่ยังอยู่บ้านเนนนั้นน่ะ คุณพ่อ ถวายมิสซา แล้วก็มีคำสั่งจากทางพระสันตะปาปา ให้คุณพ่อแต่ละองค์ลงมาที่เชิงพระแท่นข้างล่าง แล้วก็สวดวันทามาริยา3 บท อุทิศให้แก่ประเทศรัสเซียกลับใจ เราก็ทำกันเป็นหลายปีจนในที่สุด มาเห็นนู่น มาเห็นสมัยของนักบุญของท่าน บุญญราศีจอห์นปอลที่2ถึงรู้ว่าโอ้คำภาวนาของเรามันต้องใช้เวลาพอสมควร ตั้งหลายปี40ปีหลังจากที่พวกเราได้ สวดจนเหนื่อยแล้วก็เลิกสวดแล้วเนี่ยจึงได้เห็น อาณาจักรของคอมมิวนิสต์ล่มสลายอย่าง ไม่น่าเชื่อ และกระทันหันด้วย นี่ก็คือ คำภาวนาของพวกเรา ที่สะสมมาเรื่อยๆพระเป็นเจ้าฟัง แล้วก็ พระเป็นเจ้าก็จัดการตามที่พระองค์ ได้เห็นสมควร ดังนั้น บางทีพวกเราก็ถามอีกว่าแล้วถ้าคนป่วยล่ะ ถ้าคนป่วยเราสวดให้เขานั่นพระเป็นเจ้าฟังแล้วเขาจะหายไหม บางทีเราจะมาแทน คิดแทนพระเป็นเจ้าไม่ได้หรอก แต่ถ้าเราสวดภาวนาด้วยความตั้งใจในพระนามของพระเยซูเจ้าแล้ว พระเป็นเจ้าก็จะรับฟังคำภาวนา เราก็ทราบอยู่ว่าหมอทุกคนนั้นไม่ใช่ผู้ที่รักษาแต่ผู้เป็นผู้ให้ยา ฉะนั้นบางทีพระเป็นเจ้าก็ดลใจให้หมอได้พบว่า โรคชนิดนี้ควรจะใช้ยาอย่างนั้น อันนี้ก็คือคำดลใจ ไอ้คำภาวนาที่พวกเราขึ้นไปหาพระเป็นเจ้าและพระเป็นเจ้าจัดการอย่างเงียบๆไม่ได้กระโตกกระตากไม่ได้บอกกับเรา แต่บางครั้งเราได้รับพระพรแล้วเราขอบคุณพระองค์บ้างหรือเปล่า เพราะบางทีขอเสร็จเรียบร้อยเวลารับพระพรแล้วเฉยเลย บางทีก็เป็นอย่างนั้น นั้นเราจึงคริสตชนของเราจึงเป็นคนสวด ไม่ใช่สวดเพื่อ ขออย่างเดียวแต่สวดเพื่อพระอาณาจักรของพระเจ้าได้มาถึง สวดเพื่อน้ำพระทัยของพระองค์จะได้สำเร็จไป ในครอบครัวของเราในลูกในหลานในหมู่บ้านในประเทศชาติและในโลก ดังนั้น เราอย่าได้ ท้อแท้ใจ เพราะว่าพระวาจาของพระเป็นเจ้านั้นเป็นพระวาจาทรงชีวิต และใครที่ฟังแล้วจะต้อง มั่นใจ ทำหน้าที่อย่างเดียวคือ เราสวดภาวนา เพื่อความรอด ของเราเองบ้าง ของพี่น้องบ้างของคนในโลกบ้าง เนี่ยตั้งแต่มาอยู่แถว Thare-Nongsaeng ของเรา 6-7 ปีนี้พ่อก็เห็นว่า มีเด็กเยาวชนของเราหลายคนที่ออกจากบ้านไปแล้ว ทำมาหากินที่อื่น ไปเจอ เนื้อคู่เจอคู่รักเข้าแล้วก็อยู่ด้วยกัน บางทีก็พ่อแม่ก็อวยเอาละในเมื่อเขาจะเป็นสามีภรรยาเราก็แต่งงานให้เขา บางทีเราพูดง่ายๆอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็เห็นว่า เนี่ยในโลกปัจจุบันนี้มันความเชื่อมันน้อย ฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยถามว่าแม่ลูกไปทำงานอยู่ที่อื่นเนี่ยสวดให้เขาบ้างหรือเปล่า หรือไม่สวด เวลาที่ลูกต้องทำงานที่อื่นนี่สวดมากขึ้นไหม หรือสวดน้อยลง นี่ต้องถามตนเองเพราะ บทภาวนานั้นมีพลังยิ่งใหญ่ ในเมื่อเราเชื่อในพระเป็นเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง